เอาละท่านผู้ชมฮะหลังจากที่ทางคสช.ได้มีการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ เพื่อยึดคืนที่ดินสปก.จากบรรดานายทุนทั้งหลายนะครับล่าสุดก็มีผู้ที่ยอมรื้อถอนและก็ออกจากพื้นที่เพียงแค่สองแปลง
ครับ
จาก สี่ร้อย กว่าแปลงเท่านั้นนะครับก็เลยทำให้วันนี้มีการประชุมนำโดยทางรัฐมนตรีเกษตรนะครับเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกองทัพไม่ว่าจะเป็นทหารและตำรวจนะครับจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าจะมีการทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนติดตามจากคุณธันพิสิทธิ์เลิศบำรุงชัยครับ
มันน่ากลัวไหมคะสถานการณ์ทุกวันเนี้ย
รัฐมนตรีวันที่ห้าลงพื้นที่กระบี่หรือเปล่า
มีอะไรกลุ่นๆมีกลิ่นไหมคะ
ผู้สื่อข่าวประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พยายามสอบถามพลเอกฉัตรชัยรัฐมนตรีว่าการหลังเป็นประธานการประชุมแผนปฏิบัติการยึดคืนพัฒนาและจัดสรรพื้นที่ในเขตสปก.ที่ครอบครองโดยมิชอบด้วยกฎหมายตามคำสั่งคสช.ที่สามสิบหกว่า ทำไมจนถึงเวลานี้มีผู้ยอมย้ายออกและรื้อถอนเพียงสองแปลงคือที่จังหวัดกาญจนบุรีและสุราษฎร์ธานีจากทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบเก้า แปลงเนื้อที่กว่า สี่แสน ไร่ที่ไม่อยู่ในกระบวนการปฏิรูป
วันนี้เรายังไม่ยังไม่ถึงห้วงเวลา สิบห้า วัน สามสิบ วันใช่ไหมครับที่เราปิดประกาศอยู่เพราะฉะนั้นอันไหนเสร็จปุ๊บเราก็ไปดำเนินการนะครับอันไหนทำได้ก็ทำ
เพื่อให้ทุกหน่วยงานปฏิบัติร่วมกันบนคำสั่งของคสช.พลเอกฉัตรชัยจึงเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งกองทัพภาคกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กองกำลังป้องกันชายแดนกองบังคับการตำรวจภูธรภาค ปลัดกระทรวงมหาดไทยอธิบดีกรมบังคับคดีและสปก.ทั้ง ยี่สิบเก้า จังหวัดแม้รัฐมนตรีจะปฏิเสธว่าไม่มีพื้นที่ไหนต่อต้านหรือส่อเค้าปะทะก็ตาม
วันนี้เนี่ย มาเพื่อรับทราบว่าให้รู้พร้อมกันว่าแผนเป็นแบบไหนสถานการณ์เป็นสถานการณ์ที่มีอยู่แล้วลำดับขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามเป็นยังไงแล้วก็ขอให้เขากลับไปในพื้นที่นะครับเขาก็ไม่ได้รายงานผมเลยว่าสถานการณ์ทุกคนก็ยัง ไม่มีเรื่องรายงานอะไรทั้งสิ้นนะครับ
นี่คือ ห้า ขั้นตอนแผนปฏิบัติการยึดคืนที่สปก.คือ หนึ่ง เตรียมการแบ่งประเภทและกลุ่มพื้นที่ สอง แจ้งเตือนให้มาแสดงสิทธิภายใน สิบห้า วัน สาม ยึดที่ดินและรื้อถอน สี่ ปรับปรุงพัฒนาพื้นที่ และ ห้า จัดสรรให้เกษตรกร โดยในขณะนี้ได้ดำเนินการไปแล้วใน สอง ขั้นตอนแรก ในส่วนของการจัดสรรที่ดินให้กับเกษตรกร มีคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติเป็นผู้ดำเนินการจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้อพยพออกจากป่า สอง ผู้ยากไร้ไม่มีที่ดินทำกิน สาม ผู้ที่ถูกส่วนราชการเวนคืนที่ดินและเกษตรกรสปก.เดิม ขณะที่วานนี้ชาวชุมชนคลองไทรจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเดินทางมาที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพราะถูกขับไล่บนคำสั่งคสช.ที่ สามสิบหก แหล่งข่าวในกระทรวงบอกกับเนชั่นทีวีว่าชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ไม่ใช่คนในพื้นที่และต้องให้กลับภูมิลำเนา ด้านรัฐมนตรีว่าการบอกว่าต้องแยกกรณีชุมชนคลองไทรออกจากการบังคับใช้คำสั่งโดยสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้แก้ไขปัญหานี้อยู่เดิมและกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องแยกออกมาเป็นต่างหากอีกเป็นเคสอีกเคสหนึ่งนะครับซึ่งวิธีการแก้ปัญหาก็มีหลายวิธีด้วยกันนะครับอันนี้ก็ดึงออกมาเป็นเคส
จักริดกุหลาบคีรีถ่ายภาพ ทานพิสิทธิ์และบำรุงชัยเนชั่นทีวี
จัดคนลง
รายงาน